พูดถึงเรื่องดูแลสุขภาพนะอีกหนึ่งสาวที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ
ค่ะ
คนนี้สาวโฟกัสหรือน้อยหน่าจากแฟนฉันโอ้โห
อืม
ตอนนี้นะคะ อัปเดตหุ่นร่างทอง
ค่ะ
ใช้คำว่าร่างทองนะคะ หุ่นเพรียวสุดๆ คือก่อนหน้านี้โฟกัสบอกว่าไม่ได้สนใจเรื่องรูปร่างของตัวเอง แล้วก็จะเจอคอมเมนต์แย่ๆเนี่ยเข้ามาบูลลี่ ปล่อยตัวเกินไปไหมทำไมไม่เพรียวเลย ซึ่งชีโฟกัสก็บอกว่า no สนค่ะ ไม่ได้แคร์เพราะว่าชีวิตมีความสุขดี เพราะเอาจริง ๆ แล้วโฟกัสนะคือเป็นคนที่หน้าสวยอยู่แล้ว
ค่ะ
หุ่นแบบไหนก็คือสวยแต่ล่าสุดชีเสิร์ฟแล้วค่ะ
อืม
ลดน้ำหนักลงฮวบ เห็นว่าเริ่มลดมาตั้งแต่ช่วงกลางปีที่แล้ว
ค่ะ
นี่แหละค่ะ ได้ร่างทองมาแบบนี้เลย เรียกได้ว่าสวยเพรียวรับปีใหม่นะคะ แฟนๆ นี่เข้ามาคอมเมนต์กันเพียบเลย โฟกัสร่างทองกลับมาแล้ว ความสวยสะเทือนวงการเลยล่ะ อุ้ยคนอะไรผอมทั้งทีคนดีใจทั้งประเทศ
เออ
แหมจริง ๆ แล้วเขาสวยอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าพอแบบว่ายิ่งผอมเนาะรูปร่างเริ่มดีขึ้นเนี่ยยิ่งสวยเข้าไปอีกเลยค่ะ
อืม ค่ะ อืมคือที่สำคัญเนี่ยดูแบบเป็นคน healthy สุขภาพดีนะ
ค่ะ ใช่
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ